เริ่มตัวก่อน
สวัสดีครับพวกเรา
ATLAS
ครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ ATLAS Reaction นะ
ว้าว
กลับมาอีกแล้ว
ก็มาอีกแล้ว ก็วันนี้เราจะมา react เพลงของพี่หวาย
เฮ้ยเพลงใหม่เลยใช่ไหม
ที่เพิ่งปล่อยออกมาเลยนะครับผมชื่อว่า
Based on whose story ถูก
ตั้งแต่ตั้งแต่ภาพคิวชั่วอะไรก็สวยมาก
ถูก
ใช่งั้นเราไปดูกันเลยครับ
Yes.
Let's go.
เอ็กโอ New โอ้ยเบียบปากอ่ะ
อุ้ย
พี่เจนเหรอ
ใครอ่ะ
พี่อัพพี่อัพ
พี่อัพเหรอ
ใช่
อุ๊ยสวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เออ
โอ้ยโดนนินทา
มันคือร้านทำผมใช่ป่ะ
โดนที่ไหนอ่ะ
feel แบบโดนเมาส์แบบ
โดนเมาส์โดนเมาส์
อุ้ยเนื้อเนื้อเพลงนี้สุดเลยเนี่ย
เพลงนี้
ชอบจริตมากเลย
พี่หวายสวยมาก
เออ
ว้าว
มีดีเนาะ
อืม
เป็นดีนะไหนเราสองคนหรือเปล่า
ใช่พี่หนึ่งพี่สอง
เฮ้
อุ้ย
ไม่เหมือนกับแบบ
เหมือนดิสนีย์เลยอ่ะ
เฮ้ย
นี่ไงโอ้ย
นักข่าวมัดตัว
หวายซุ่มคบใคร
เนี่ย
เอ้ย
เออสวยมาก
Story
เซตดีมาก
เพลงดีมากเลยนะเออจริง
ชอบชอบ
ถึงโป๊เปิดใจเคลียร์ทุกประเด็น
ฮะ
ติดโป๊ะเลยเหรอ
ถึงโป๊เมื่อกี้ว่าอะไรนะโป๊
เฮ้ยพี่อาร์ตยังรอ
อันนี้รุ่นนักข่าว
พี่ชายผมเองนะครับพี่ในคณะผม
มาแล้ว
โอ้ my god
ก็มาเลยก็มาเลย
เออ
เอ
เออ
รู้ไม่จริงเล่นไม่รู้นะครับนะครับ
เออ
เออขนลุกอีกทีก็ขนลุก
เออเฮ้ยเฮ้ย
เออ
Story เฮ้ย
อืม สีเหลือง
เออ แสงสวยอ่ะ
ไม่แต่งสวยมาก
วิ่งหนีนักข่าวเหรอ
ชอบแสงมากเลยอะพี่
แสงดีมากอุ้ยหลักฐานเด็ดมัดตัวหวายซุ่มกินเด็กแรงมากเนี่ย
เฮ้ยแรงสุดที่เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่นะ
แรงมาก เฮ้ยสวยอ่ะ สีม่วงม่วงอ่ะ
จับ
มัดเอาไว้ด้วยสังคม
เออ
เว้ย
ต้องตีดีมาก
โคตร funky อ่ะ
ที่พูดมา based on whose story โปรดใช้วิจารณญาณในใจของฉันที่ผ่านจากเขาเทไปฉันเลย It's my story
นะนะ
Based on whose story
เฮ้ย
เย Shut up
ชาดาบแรงมาก
On whose story?
โอ้ยน่ารักมาก
ความหมายดีมาก
จริงท่อนท่อนฮุกคือ catchy มาก คือร้องตามได้เลย
เป็นไงครับเพลงใครทำอะไรยังไงบ้างอ่ะ
ส่วน เอ็ม วี ก็เป็นพี่ตั๋ว
เฮ้ยพี่ตั๋วโรเล่ของเรา
โรเล่ของเรานะ
แล้วก็ choreography ก็เป็นพี่ทากะนะ
พี่ทากะ
โอ้พี่ทากะ
เราชื่อเต็มทากะยูกิอิสรางกุลณอยุธยา
ยิ่งใหญ่อะ
หรือว่าเรียกสั้นๆว่าทากะคือแก้เหงานั่นเอง
อ่าที่บอกว่าคนทำงานเบื้องหลังเนี่ยก็คือเคยทำงานกับเรามาหมดแล้วใช่ก็แบบว่าชอบมาก
แต่พี่หวายคือแบบตำนานอะ
เนาะ
เออเขายังแบบสุดยอดตลอดเวลา
แล้วเขาบอกว่า เอ็ม วี เนี้ยมาจากเรื่องจริงของพี่หวาย
ภูมิภูมิอะโตมาในยุคนั้นช่วงนั้นภูมิยังแบบตอนสมัยช่วงนั้นอะเราก็ได้ยินข่าวบ่อยว่าพี่หวายโดนจับจ้องโดนข่าวแบบข่าวมั่วบ้างข่าวจริงบ้างข่าวไม่จริงบ้างอะไรเงี้ยใช่โดยที่แบบคนไม่ได้มาฟังว่าแบบ
อืม
fact มันเป็นยังไงฟังแบบแต่นักข่าวว่าแบบขายข่าวอะไรไปอะไรประมาณ
อ๋อ ก็เลยเอาเรื่องนั้นมาทำเป็นเพลงนี้ based on whose story
เออมันมาจากไหนเออรู้ไม่จริงแปลว่าไม่รู้นะอะไรเงี้ยเออ
อ่ะมาพูดถึงฉากที่แต่ละคนชอบกันดีกว่า
ผมชอบฉากที่เป็นอยู่ในห้องสีม่วงที่พี่หวายโดนโดนมัด
อ่า
กับพี่อาร์ตโดนมัดจะตัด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 สลับกันอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกว่ามันสวยดีแล้วก็แบบด้วยสีด้วยแหละ แล้วก็ inner ของพี่หวายที่ส่งออกมาผ่านสายตา มันทำให้เราเชื่อว่าเขาแบบเออโดนงี้จริง ๆ แล้วก็ inner สวยใช่เชิญเลย
inner แบบไม่ได้แคร์ไม่ได้แคร์
สน no care
อะไรแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเหมือนกับเมเดย์ของนายเหมือนกันนะโดนมัดโดนมัด
อันนั้นคือแบบเหมือนโดนทดลองอ่ะ
เออมันโดนลิงก์อะไรกันหรือเปล่า
อันเนี้ยคำมัดจริงคือโดนมัด อันเนี้ย
แอปแอป
อ่ะ
ชอบหมดเลย จริตได้อยู่แล้วมันดึงสายตาเราให้เราแบบเชื่อในสิ่งที่เขากำลังเล่า
อืม
Yes sir
อ่ะน้องมิวครับ
จริงๆ ผมชอบซีนที่เขาเอาเทปไปแปะบนนักข่าว
หลังจบ
ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนเออในมุมมองคนที่ผ่านอะไรพวกนี้มาเขามันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาอยากทำก็ได้แบบข่าวมันไปนู่นไปนี่เขาแบบ Shut up ติดเทปบนปากครับผม
ซึ่งเขาไม่ได้เขาคงไม่ได้อยากแปะจริงๆหรอกแต่มันเป็นการสื่อว่าแบบว่าเฮ้ยแบบอย่าอย่าพูดอย่าพูดเยอะเลยแบบ
ใช่ใช่สื่อ
สะท้อนให้เห็น
เออช่วยฟังความจริงจากเราก่อนอะไรอย่าง
ใช่
อืม
เงี้ยอ่ะเจส
ครับผมชอบตอนท่อนที่พี่หวายเดินเข้าไปในห้องสัมภาษณ์แล้วก็หยิบไมค์แล้วมาร้องตอนท่อน
อ่
แย่งไมค์
ใช่แย่ง
า
เออ
แย่งไมค์แล้วก็มาร้องแบบเออรู้ไหมจริงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนแบบสื่อในในว่าแล้วแบบความจริงมันคือแบบนี้นะเอาแบบจากสื่อมาพูดเองเลยแต่ว่าแบบมันเข้ากับเนื้อเพลงท่อนนั้นด้วยพอดีรู้สึกว่าท่อนนั้น
อืม อืม
impact กับเราในฐานะคนดูนะตอนนั้น
อืม
คือจะบอกว่าเอาจริงสมสมัยนั้นอะ ตัวตัวตัวศิลปินเองอะแก้ข่าวยากกว่าสมัยนี้นะสมัยนี้มีโซเชียลมากมายเราโพสต์ได้แต่สมัยก่อนอะคนจะดูแต่ทีวีไงนักข่าวพูดอะไรมาคนก็จะเชื่อหมดอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง
อืม
อืมอ่ะเท็ดดี้ฮะ
ผมชอบซีนเต้นของพี่หวายที่เต้นกับพี่อัพด้วยเพราะว่าเราเห็นจากเพลงแรก Damn อ่ะแบบพี่หวายเต้นหนักมากแต่อันนี้ผมเห็นมาแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยพี่หวายเขาเต้นล็อกท่ากว่าเดิมแบบเต้นหนักกว่าเดิมอีกเรารู้สึกว่ามัน
อืมอืม
impact มากแล้วยิ่งมีแบบพี่อัพมาเต้นด้วยมันก็ดูเท่ดีครับ
อืม เอ่อจากที่ผมดูนะฮะจะบอกว่าแสงและสีทุกอย่างมันสวยมากเหมือนเราย้อนยุคไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็จะมีความแบบเหมือนเขาเล่นสีที่มัน match matching กันเยอะมากๆครับเออมันแบบมันทำให้แบบอ๋อเราอินกับเพลงไปด้วยอะไรเงี้ยมันดูได้หลายๆรอบมันแบบมันดูเออมันดูเพลินนะ
ดูเพลินเนาะ
ซึ่งเอาจริงสีแบบนี้เหมือนเป็นเรื่องขนาดของพี่ตัวเลยเนาะมันถึงว่าเพราะเอพีโรเลแล้วก็สีจัดจ้านอะไรอย่างงี้เหมือนกันใช่
เออใช่ อืม
Signature signature
signature signature
ของผม
อ่ะผม
เออ ภูมิชอบฉากแรกเลยร้านทำผม
อืม
ที่เปิดมาที่แบบทำผมอยู่
ไม่ไม่
เบะปากอ่ะเบะปาก
ชอบคนไหนชอบคนไหน
เออชอบชอบคนที่แบบงานเราสะใจใช่เลยเล่นดีมากใช่เลยเพราะว่าเราก็ทำแบบนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ดีนะครับไม่ดีไม่ดีเราอย่าทำแบบนั้น
คนที่เบะปาก
สมจริงๆเพราะว่าแบบคือต้องร้านทำผมเข้าใจไหมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นร้านทำผมเวลา
จริงเหรอต้องมาทำผม
อ๋อเหรอ
ทำผมอยู่ก็แบบ
เออ
คนข้างหลังก็จะแบบ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ว่า
ใช่
ร้านทำผมทุกร้านถ้าสังเกตมันจะมี magazine มี
ใช
มีข่าว
หนังสือพิมพ์มี
่
อ๋
ใด
ใช่เวลาแบบไปเมาส์กับเพื่อนที่ร้านทำ
อ
ใช่ใช่จะเป็นเหมือนแบบผู้ใหญ่แบบแบบที่เป็นผู้หญิงแล้วเขาทำผมทำนาน
ผมอะไรอย่างเงี้ย
ๆว่าง
ไงแล้วก็แบบเออว่าแล้วก็คุยเมาส์กับเพื่อนอะไร
ก็คุยเมาส์กัน
แล้ว
อย่างเงี้ย
อะไร
ก็เฮ้ยไหวมาว่ะ ที่มีข่าวคนนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
ใช่
เออ
อ
ใช่เป็นอย่างนี้เลย
มันเป็นมูดอย่างงี้ใช่ก็เลยรู้สึกว่าชอบฉากนี้แสดงออกมาได้ดีครับ
เลิศ
ฝากพี่หวายของพวกเราด้วยนะครับกลับมาอีกแล้วปังอีกแล้วปังขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ชื่อเพลงว่าอะไร
Based on whose story โปรดใช้วิจาร
Based on whose story?
เดี๋ยวนะ
ณญาณ
แต่เราจะจากกันไปแบบนี้ไม่ได้
อ่า
อ่ามาอีกแล้ว
ตามคอนเซปต์
อีก
จาก
อ่า
แล้ว
ไปชมกันเลยครับ
Based on whose story? โปรดใช้วิจารณญาณไม่ใช่ของฉันที่ฟังจากเขาเทไปฉันเลย It's my story. Na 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 na. Based on whose story? Na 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 na. Based on whose story?